มานอนเฝ้านำอยู่ติ
นอนกะ
นอนเฝ้าก็นอนนำใครต้องเฝ้ากะอู้ ลายให้ดู มันนั่นนะ
พี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะหมาไงพี่น่ะพี่น่ะหมานี่จ้ะ
เออมันเขียวมันบ่เห็น สองหน่วยได้ดิ เป็นแผนกพี่น้องเว้ยแผนกทางนั้นแม่ตุ้ยอาอิน แผนกทางนี้น้องเชอกับไอ้นิ้ว
เที่ยงนะทางนั้นน่ะ
อืม
ไปเห็นบ่เห็น แผนกอยู่ทางนั้นน่ะ
เนาะ ลายก็ดอกก็เดียเลย ร้อยกินได้เลย อ้าวต้องกัดเลยมาหายปลาดุ้งมาเนี่ย
เที่ยวเพิ่นมาน่ะให้เพิ่นเฮ็ดหัวก่อนรอบนี้ว่ะ
อืม อืมข่อยก็ว่าอยู่ พอจานมานะเฮ็ดหัวกันเด้อไม่ตุ้ยว่างัวกินมาแล้วว่ะ
มันยากตอนนั้น
เพิ่นกะพาเอาแล่นไปงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังใด
เพิ่นเบียกไผเบียกมัน
เรียกไผเรียกมันดีๆได้ <laughs> ปลาดุงเห็นนะ อืม เปลี่ยนกันเป็นแผนกว่าอยู่แผนกนั่นแผนกนี่
อืม
มานำนิ้ว
น่ะ เนาะ
แม่น้องกับบืน
ตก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  เมื่อยเลย
เอ้ยเมื่อยมันเดียววิ่งเลย
หยุดนะวิน ไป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  ไล่งัวย่างแล่นไปไปไป งัวกินหญ้าอันงัวกินก้าเบิดแล้ว ก้าเบิดแล้วมึงนี่ย่างกระเปะกระปะเพื่อสิฮอดงัวกินเบิดแล้ว โอ้ยพี่อยู่พี่ ไปยังทางนั้นน่ะ ฮะไปทางพี่งัวพี่เห็นว่ามันอินไล่อยู่นะอึกทึกน่ะ ห่านฝนลงมาแล้วเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเปิดคลิปมานี่ก็เสียงลัง สนั่นพันพืชพี่น้องเอ้ย เฮ้ยฝนตกบ่ดุไหมพี่ป้าจับมา ไปจับมือไป ฝนฟ้ากะสิมาบาดนี่พี่น้องงัวกะไล่กันอยู่เบิดมือ งัวพี่น้องป้องปลายเพิ่นกะคือว่าบ่ผูกใช่ไหม ประกาศเนี่ยทางยาพอเพิ่นประกาศกะ คือเก่าพี่น้องเอ้ยจักเสียจังใด มันมัดไล่อยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮาหว่านก้าเด้หว่านก้าหว่านข้าว บัดทาง หน้าเบาจันที่เบาจันเพิ่น หว่านข้าวปะไว้นะพี่น้องเอ้ยเนาะหัวบัด มันยังบ่แน่นนา เป็นหัวนาหมักจับพี่น้องเอ้ย อืมมันหมุนเนาะวินเนาะ งัวกะคือว่าพี่ลึกจะได้พี่น้อง หมุนเข้าไปในหัวโห เป็นกระปุกกระปึ้งอยู่บัดนี้ เข้ามากินข้าวนาลุงจันทร์นะวินเอ้ย ทางเอ้ยเชอก็ไว้นิ้วนั่งเฝ้าประจำอยู่พี่พี่น้องเอ้ยสองเอ้ยน้องเรา ไปไปเอิ้นเอ้ยไปดู เอาทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเนาะ พาหาอะไรงัวอะไรควายแถวนี้แหล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ห่านกับบ่ได้เปิด มีลูกค้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยมาไล่งัวน้ำ น้องเชอเอ้ยนิววินเนอร์ ไปไปไปพูดไปได้เอ้ยเชอพูดไป งัวเข่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบอจันเพิ่นมา สิพากันหาซื้อน้ำมักจับมา ล้อมไม่ สั่นน่ะบ่ได้กินข้าวได้พี่น้องเอ้ยเนาะไล่งัวอยู่นี่แหละ ลุงจันกับมาไปไวมาไวพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับจากเซโปน สายด่วนมามือเดียว มาประชุมเพื่อนบ่เตียงเพื่อนว่านี่ มือนี่ไปแล้ว
มาไว้มาไว้
เห็นแต่กินอันละ <laughs>
มาสิใส่เด้เด้
จักจู้จู้อยู่จมมาชุดทาง
ไล่งัวบ่ลูก
เอา ไปวิน วินเมื่อยฟังป้าจมเลยชุดทางวินว่ะ <laughs>
จมเป็นเทโนวิน
จมแหละจมงัวจมควายไปเอาปากเลอมาโดด เอาโทรโข่งมาโดดนะวิน
แม่ฝนสิตกห้ามเข่าเขาเลยวินเอ้ย
อันนี้ว่าเศร้านี่สองไห้นี่บ่
แม่วานก้าเลยมันคือมือฟ้ามือฝน
โอ้ยสองเอื้อยมานั่งอยู่นี่บ่นี่ <laughs> เก็บเก็บบักม่วง
อ้าวมองหล่นกับบ่เก็บว่าว่าบอกเพิ่นน่ะเรือนโอ้เสื่อมอยู่
โอ้ยงัวกิน ไม่ค่อยสิขึ้นชั้น
ขึ้นรถ โอ้ยเจ้าโตให้
<laughs> เตรียมซาเล้งไว้ดีๆ <laughs> จะได้พาไป เออเช็ครถเช็คร่างไว้จะเจือได้ พากันไปห้องหมอชุกชลานี่ หืม ใช้ป่านะ
ฐานบดที่ได้นอกจากวานหัว
ตัววานไว้พวก เมียง เมียง โอ้ยเห็นเป็นแต่ตื่น เมื่อยมันเดประตูเอ้ย มายังไม่ไม่เอ้ยเชื่อแกงน้องจักบ่
เอาไปเอาโทรศัพท์มานำบ่
เจ้าเผางัวทั้งนี้บ่รู้ละโอ้ยน้ำทาเจ้าคือบ่มาแพง
มึงได้ไล่ที่ได้มาลูกมึงได้
มาดิ้นดิ้นดิ้น ได้มาได้ดอก
หาเหยียบ
อาอินเพิ่นว่านกล้าเพิ่มสองให้พี่น้องเลยเนาะ เฮ้ย จักลูกจักหลานว่าห้องใช่กันอยู่กับนั่นน่ะจักป้าจักหลาน ฮะ ปาลินปะไปสั่นม่วง ถ้าเก็บเด้อไม่สั่นม่วงเด้อ ม่วงซอบ้านเฮาสิเบิด ไปไปเอิ้นมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เออเกิบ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  เพิ่นย่านฝนตก โอ้ยพี่น้องเอ้ยลานก็ได้ ตกแบบเดียวกับเมื่อย เออบ่เป็นหยังดูเอาเกิบกันเอาเกิบกันเอาเกิบกันดู บ่เป็นหยัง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 เอ้ยเซอใส่เกิบให้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้ยย่านฝนตกสิอยู่ได้บ่ ป้าดุงเอ้ยมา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  มาป้าจับมือป้าจับมือป้าจับมือเออ เว้ยหลานชายก็ได้ เออย่านฟ้าย่านฝน มารอบนี้บอกพ่อจันบอกนั่นเด้อ มียังเด้ เอาวันเด้อ เฮ้ยม่วงต้องม่วงต้องใส่หัวพี่นะพี่น้องเลยเนาะ จมแน่เอาเกือบนะมึงนี่ อือจะเป็นยะ จักงัวมาจักหลาน ทั้งเกือบทั้งยางเฮียอึกทึกอยู่ เมื่อยเนาะ เออแล้วหอยป้าจมเออเอาไป ไปลง ลูกเอาไอ้งัวออกมาจากนั่นบ่ เชลิน บอกว่าเมื่อไอ้นี่ที่ลูก ระวังได้ลมพัดไปได้ นั่งถ่ายระบินเด้อ มาเก็บบางม่วงน้ำมาอินพี่ไว้ หัวเรืองแท้นี่ พี่น้องแล้ว อ่า โอ้ยหนูมีไม่แสะ เนาะบ่ได้กินได้ไหม อืม มันแตก แตกแล้วมันแตกสนานี่ อืม ใช้ขวดโอ้ โอ้
นี่เนื้ออะไรเก็บกูมือเนี่ยปวดแล้วเก็บม่วงนะ
อืม
เฮ้ย ได้ถึงไหมนะ
เออเก็บใส่กระตา
พ่อใช้รถมาน้ำลงไปเหยียบเสาได้น้ำทับกูเลย
โอ้ยพี่น้องไอ้ได้แต่เฝ้างัวมานี่นะประกาศแล้วเด้อ ประกาศให้ตู้จาประกาศอีกเด้อ
เจ้าก็เมื่อยป่ะทุกอย่าง
สบายดีเด้อ
สบายดี
เด้อ
หายตาดูแมวกูได้
อืม
ว่าทุกอย่างมันล่อล่อแล้ว
ปอกปอกปอกเลยดิ
เอ๊ะได้
<laughs>
ไม่เดืองซ้ำน่ะ เดืองซ้ำปะ
พายกระตาเก็บไป เอ้า
แต่งงเดือนของงง
แล้ว <laughs> หายไรง้อกับอะไรวะนี่นะ คันพ่อม่วงได้นะ
มือแล้วมีแต่ก้ามี
<laughs> เป่ากูเมื่อไปช้างมีแต่เจ้าได้ไปพุ่นน้ามันนี่ มืออื่นเด้อ มืออื่นเตรียมตัวเด้อ
หูจักกันนะวันนี้
โอ้ยยาใกล้แล้วแล้วก่อนนะสิหูจักเพิ่น <laughs> ปะเตอร์เราแห้งบ่อยไปซอยอยู่แล้วว่าขาดมากแล้วว่ะ
แค่ตกเพนบอก
อืม
ตกเพนเรื่องนักก็ว่า
<laughs>
เก็บได้หรอแม่เดือนนี้
โอ้ยแซ่บๆพี่น้องเลยเนาะ แซ่บหมังม่วงมันแบบสุกเต็มที่แล้ว ขวยจะรออะไรแท้นี่
พูดตรงนี้ตัวไหนเนี่ย
คุณไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ถึงที่รออะไรอยู่
อืม
ต้องสวยลูก
เอาลูกอ่ะ อู้ขอบใจลูกขอบใจ
ไอ้ป้าเร็วเด้อ
มา
มาแล้วมาเนี่ยเอ้ยนิว งานมึงไม่ง่อย
โอ้ ยไปนอนเฉย ไปลิ้นเดี๋ยวแม่เอาตะกร้าไปพุ่นดิน
ไปอยู่ไหนแม่
เอิ้นมาพี่นะนิว มาเฝ้าไก่
มาก็เป็นจะช่างได้มากัน
มานอนเฝ้าน้ำอยู่ติ
นอนกับ
นอนเฝ้าก็นอนน้ำแค่เฝ้าไก่อู้ ลายแท้ลูก มานั่นนะ
พี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะมาไงพี่น่ะพี่น่ะมานี่จ้ะ
เออมันเขียวมันไม่เห็น สองหน่วยแล้วดิน
โอ้หลังเหลืองให้วิน อ้าวทุกเฮ้ยบ่ตก
อืมผู้ดุกระต่ายผู้เก่งแท้น้องเจ้า เก็บได้สองมือแล้ว แบ่งกันเป็นแผนกพี่น้องเว้ยแผนกทางนั้นแม่ตุ้ยอาอิน แผนกทางนี้น้องเชอกับไอ้นิ้ว
เที่ยงนะทางนั้นน่ะ
อืม
ไม่เห็นบ่เห็น แผนกอยู่ทางนั้นน่ะ
เนาะ ลายก็ดอกก็เดียเลย
กินจะได้ไหม
ร้อยกินได้เลย อ้าวต้องตัดเลยมาให้ปลาดุ้งมาเนี่ย
เที่ยวคนมาน่ะให้เพิ่นเฮ็ดหัวก่อนหรอกนี่ว่ะ
อืม อืม
บอกตอนนี้
ข่อยก็ว่าอยู่ พอจานมาเฮ็ดหัวกันเด้อแม่ตุ้ยว่างัวกินมาแล้วว่ะ
มันยากทางนั้นทางนี้เนาะ
เพิ่นกะพาเอาแล่นไปงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังใด
งานเพิ่นเบียกไผเวียกมัน
เรียกไผเรียกมันดีๆได้
เวียกไผเวียกมัน ลงเด้อลูกเด้อ
เกิดวินอยู่เตียงพุดุ
เกิบใส่ผู้
เอาแซ่บนั่นอีกเนาะ กินน้ำต่อยน้ำเอ้า
กินแล้วนะ ว่าแล้วมันถึงหัวได้
ไม่แสบบ่ยาว
แต่แล้วมันโดดตอนเนี้ย
มากันกินมะม่วงคือกัน
เออมากินไม่ไปเลยนะ
ก็ช่างเป็นนะ
เพื่อนเราอยากเฮ้ยหัว
อืม แซ่บให้ไปลงชิมแล้ว
จัดบกจัด
เออยัดโบกอีกเด้
มาก่อนลูกเมื่อจะบอกเราถึงเมื่อ
อืม
เขาอีเพียงผู้เด้อ
เออ <laughs> ดอยเถอะโอ้ยอิน ย่างมาขนองอ่ะขนองอ่อน เมื่อยน้ำเลยพี่เด้ยนี่พอสิว่าไหลงัว
ปล่อยเลย ไม่ปล่อยเลยนะนะ
ดู <coughs> ย่างม่วงมาให้ป้ากับขนองอ่อนล่มง้อยเลย
ปล่อยพี่สั่งละ
เมื่อยน้ำเลยวินจะจับกระตาเลยวินเดี๋ยวสิล่ม เนาะเอาดินน้องตัวนี่บดินสิได้ทันงัวดิน
งัวเลยสิไล่คนนะวิ
เน่า
เฮ้ย
มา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 
เออแม่บ่เห็นได้ด้วย อามิ ใส่กระตาด้วย
ตา
ตา
ไปกินอีกแน่
จ้า <laughs> เอาไว้มือใหม่มาเผาที
นี่ไป
เออมือไม้เผา
ลูก
โอ้กินเบิดบาทเดียวก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ
แม่
ถ้าตอนเช้านั้นถ้ามาแต่
เฮ้
นี่
เช้านั้นพอมันพูดนี่ได้ไป
โย่ตอนเช้าเขามาก่อนงัวปะใช่ อ๋อมันชมลูกว่ามันชมไปไปกินน้ำแม่อินปะ มาแม่จะมาวันมาให้ปะ นี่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  โอ้ยมันนี่มันเน่า เอ้าทีมันยังน่ะ ทีมันยังน่ะ
ดิ้นหัวเราเล่นหนึ่ง ถูกปะ
หวาน มา เออป้าป้าไปมาพี่ป้ามามาเตียงพี่ป้าป้าเอาให้ป้า
มาพี่มาพี่
ป้ายางมันน้ำมาอินป้า โอ้อี
แม่สิได้
<laughs> อี
เออก็ห้องอินคืออันเลยเชอเลยแล้วนี่
เอออินเลยบุญเลย
หากะทีนั่นปีนี้แหละ
เออบางบางบางเทื่อก็อาอยู่
แต่งนี่แหละ น้อ
เดี๋ยวนี้มีแต่อิน
ย เอ้
โอ้แต
ยเอ้าเอามา
่
ของเทเด
ตัวเองไปป้าไว้แล้วของน้องลินน้องวิน
ของแท้นี่สบายดีป้าลุงแน่แม่ป้าแน่
โอ้ย
สบายดีป้าลุงแน่สบายดีป้าลุงค่ะเออ
สบายดีป้าลุงจ้า จะล่มเมื่อยแล้วพี่เนี่ย
ไปเลย สบายพ่อยเนาะจักยังบ่แข็งแรงอยู่บ่รีวินเดี๋ยว
รักษาตัวเองในกว่าพี่เหนื่อยเนาะ
ยังบ่แข็งแรงอยู่ปีปลายสองปีเลย
บ่ตักบ่ตักมาฮอนแหละ น้องวินเราสิไปตักน้ำได้นะ ส่งวินบ่ดินี่
เออส่งวินนั่นแหละ
ถือหัวน้องเด้อ กระโปะถือหัวน้องได้
ไม่เห็นโบกด้วยท่านกินข้าวได้
เออเนาะ เมื่อ หมอดินมีอันนั้นมีปลาทูยังไม่ได้เฮ็ดให้ เพราะว่าเพิ่นกินได้
มาทูกันนั่น
ปลาทูไหมคะ
ชื่อหมอทิพย์ว่าน
อืม อืม
ผัดอัน ไม่ชื่อแบบบุกินได้แบบถ้าบ่อนมาทูแบบกินได้เฮ้ยหมักของข้าว
มัก มันจะได้สลัดเนาะวินเนาะ
หมักของข้าว อืมเราไทยหลอกกินมาทูแบบ
อืม
หัวแหลมเนี่ย
อืม นี่เลย
ให้กินกับใบเกลืออยู่นะวิน
กินข้าวไว้เกลือเลยวิน
ผัดชิ้นแบบบุกิน
นี่เนาะวินจะได้บ่เปลืองเนาะวินเนาะ
ยายาลูกยา
วิน เชฟบูน่ะ ให้บูน่ะ ไปใช้
ในการเปิดเพลงไงนะพี่เบิร์ดเดย์อันนั้นการ์ตูนเพิ่นเลยเบิดคืนคืนนี่น่ะพอว่ายาดอกอันลูกจักว่าว่ามันเกิ
ดิน ดิน Happy birthday ดิดิน
ดพ่อสิได้ สาดวะ อือ
ลองให้น้องวินฟังไง ให้ดินสิตกเลยดิน
นั่นก็ตกเลยน่ะ
มันก็ตกเลยถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> ตก ขึ้นมาพี่โดขึ้นมาทำไมเซอร์พี่
ตกแน่เจ้าเลยที่ตกน่ะ มันถือฝนอยากสูงเนาะ
<laughs> ไปลุงเห็นนะ อืม โอ้ยเดี๋ยวมันมาแล้ว
แม่เฮาเมื่อกันเด้อ
บ่ตาย
เอาเมื่อยังเบิ่งงัวไม่ปล่อยงัวออกมาแหละนะ
งัวมานะ
อืม
เปลี่ยนกันเป็นแผนกว่าอยู่แผนกนั่นแผนกนี้
อืม
มานำนิ้ว
น่ะ
อืม
เนาะ
แม่น้องกับบืน
ตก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  เมื่อยเลย
เฮ้ยเมื่อยน้ำเด็กวินเลย
หยุดนะวิน
มานำ
เมื่อยังลูก
ผมเมื่อกยานะลูก
เอ้ยนิวเมื่อยังลูกนะ
เมื่อสักแป๊บ
เออแรงสากก็ได้
หาน้องให้น้องมานำน่ะ
ยาดอกจังหน่อยเฮาก็ไปซื้อเค้กเนาะวินเนาะ
อืม
ให้ชื่อเพิ่นไปเราสองคนน่ะ
เปิดให้
เนาะวินเนาะเฮามาซื้อเค้กวัน birthday เนาะ นะ เป่าเค้กเนาะ Birthday to you Birthday ไปนะโมดิน มาพี่คันไปน้ำนะ ไว้
บอเราหมายถึงไปน้ำเงินนิ้ว <laughs> อันเงือกครัวนะคือหมายถึงไปน้ำเงินนิ้ว
ไปน้ำนิ้วบ่ เออไปเด้อสาวเฮาสิไปสองคนสามคนเฮา ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ชิคเก้นชิคเก้น
บ๊ายบาย จะเป็นสร้าง
น้องกับมึงเนี่ยมุ้ยมุ้ย
มา มาไปทางไหนเขาก็ดี
เมื่อสักแวดแต่มาเด้อ
ไปแล้วเขาเมื่อแล้ว เขาเมื่อปะแล้ว
ปะแล้ว
ไปได้ไปว่าไปไปอันโลกาน้ำปะเตอร์เนาะอื่นเนาะเนาะเนาะ
ไปแล้ว
คันเจ้าโบไปนะเขาไม่ได้มาหาเจ้าได้ <laughs> เจ้าเสียงเอา เจ้าสิเอาได้วิน
ไปบริการเบิดเนาะวินเนาะ
<laughs> ตายเลยเนาะ
ทั้งกาทั้งเขาแล้วจ้ะ
เมื่อยได้เฮ็ดได้เฮ้ยอย่างบ่หาจ้างไผมาเฮ็ดหัวให้นี่พี่น้องเอ้ย
ไอ้นะ จ้างรถแล้ว ส่วนลุงแล้วก็จะดำหน้าเลย
อืม งาน
บริหารโทรศัพท์ได้บัดนี้นะ
งานหนักเลยโทรหาพ่อบ้านกลับมาได้พ่อแมลงนี่
อืม
วินโทรหาพ่อกลับมาได้วินแมลงนี่วิน เฮ็ดเวียกมันแล้วก็น่าจังไปซะละ
อืม สบายใจนะพี่
เพิ่น อืม
สบายใจทั้งผู้ไปทั้งผู้อยู่
อันนี้เราเฝ้าแล่นไปแล่นมาอีกติ
ว่าได้ไปทางไหนแต่ละมือนะ
เมื่อวานนี่ก็มาเมื่อเมื่อเดียวพี่น้องเนาะคือว่าเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่
แล้ว เพิ่นไปคุยเวียกกันกับเพื่อนเบาเตียงหันเด้แต่มันก็ค่ำแต่บัดนี้
มากก็ทำบ่ได้มาดอก ทำบ่ได้มาซ้ำนะวันนี้
ค่ำแต่เอาพากัน แล้วเวียกแล้วค่ำแต่พากันเอาไปออกไปแปลงรถเพิ่น รถลุงน่ะมันเพ่
รถ ซื้อใหม่
ไปเช็คระบบบ่แม่นไปแปลง
ซื้อใหม่ของพ่อเปลนี่เชียว
อืมเนาะหมู่เพิ่นออกรถแช่ๆเลยจะออนเด้
ข่อยนี่ยังสอน
<laughs> เออ
เลย
ตายแล้ว พอไอ้เปลวก็เปิดตัวรถไม่ป้ายแดงว่ะป๊าดโทษพี่น้องเอ้ย
ลุงเพิ่มก็ไปจองเลยติ
ลุงเฮิมก็ไปจองล้านปลายพวก
บัตรอันพอ
ตัวมีแต่ปลายมันอันล้านมันมี
บ่มีแต่ปลาย ปลายก็เกือบซ้ำของกันนี่
<laughs> อืม
ก่อนน้องวาสนาก็สิไปเอารถดิ
อืมพอน้องวาสนากระจองมื้ออื่นบ่ไปเอาอ่ะ ตายด้วยป่ะนี่
มือมือเลยเนาะสิบแปดบ่
มื้ออื่นได้แล้วบ่แล้วว่าเช้านี่แล้ววะ
มือบ่อืมฮะ
เราจอดว่ามื้อไปเอารถบ่พอลองเชื่อถามมื้ออื่นแล้วป่ะ
เอาโมเด้น้องวินเนาะ ไม่ได้ตากแดดนานแล้ว
ชุยอันนี้นะเขาเอิ้นว่าชุยที่บุญก็มีเนี่ย
เฮ้ยหยุดหยุด
หาบ่แม่นบุญโต
สิซุยได้บ่นี่นะเอาซุยซะวินเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อด้วยพ่อตัวละวินชุย
อืม แท็กซี่ชื่อยังจังสิตามเฮานี่
<laughs>
เอ้ยชื่อยังได้ชื่อโชคชื่อลาภบ่ดินวิน
เอ้ ยวินเด้ย
โชคโดนทับบ่วินบัดนี้นะเอาโชคโดนทับเด้อบัดนี้
อืม ตก
ตก
ตกตกอยู่นี่แล้วสิได้ไปแล้วบูว่าวเนี่ยบูนั่น
ตกแต่สามล้อนี่นะติ
อืม วินวินเอาบ่ตุ๊ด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 ใหญ่นะเอาบ่
คือลุงนี่แหละ
ตุ๊ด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 เอาบ่ เอาแม่ของลุงนะลุงได้สิไปเอาใหม่คือหมูนะ
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กนี่แหละ ปิ๊ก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 อยู่เลย
เอาเลยแม่
เอากับพ่อของลุง
ขายให้ขายหน้ามาใส่เลย
เอ้ยดอกวิน
จะตายรอดได้นะฮะคือน้องโชนนี่
เอา อยากพ่อของลุงสิล่ะ
วินให้แม่ลุงได้สิเอารถไปข้ามไปฟังไทยได้นั่นจะได้พาไปไทยนะ
แม่นนั่นแหละ
ชื่อช่วยเราแน่โอ้ยอย่าพาวค่อยๆมุ้ช่างดี
พาไปกินไก่ซี่บ่
อืมพาไปกินไก่ เค เอฟ ซี ด้วยวิน
กินโดนัทติ
เอาบ่วิน วิน
พาแม่ตุ้ยไปเที่ยวแน่น้องวินเนาะ เอาว่าเอาแม่ตุ้ยไป
ตุ้ยไปฮอดชานนักเขตนี่ก็เมารถได้แล้วลิน
ดีได้ติ โอ้ยเราไม่ได้เมาได้ป่าเอ้ยเราน่ะ
เอาไปมา
บ่เมาเราน่ะไปได้เห็นบ่เราไปบ้านพ่อน้องวินกับบ่ได้เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าพวกแขกนี่สิเดินไกลบ่ได้พวกแขกน่ะ
ปัวปะเตอร์ได้เนาะ
แม่น พวกแขกนี่บ่ได้เพิ่นน่ะยายาฮัก
หักประเดียว ขโมยขจองหมูมา
บ่แม่นพ่อแล้วหาก็ซื้อใหม่
อืมก็เอาของป้ามา
โอ้ยเอามือส่งไปที่
ไม่เห็น
เอาเมื่อเดี่ยวตัวนั้นนะน้ำรถลุงตอนนั้นนะ
อืม
ใส่รถลุงไปตอนไปเยี่ยมพวกแขกนะ ถิ่มแล้วเนาะวินไปหาผู้สาวแล้วซะ
ไว้ได้บินเด้พอท่านเขาได้ หาสาวที่ไม่เสียผ้าไม่ได้เห็น
มาแต่เถื่อแล้วหน่อยลงหน่อยลง
อืมหา หาเสื้อผ้าตัวนั้นตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่ไม่ใช่ป่ะ ล่าสุดนี่หาสายสากแวดถามน้องเคยซองกับบ่เห็น
บ่แม่นบ่เด้ออันผัวข่อยนะกางเกงในสิมาขายจะเถื่อนะ
<laughs>
จักแม่นหมู่เอาไปหรือว่าลงไว้น้องสาวดูบ่ได้ได
ตายวิน
อืม
กางเกงในเฮียวินพอตัวนั้น
จักว่า
ถิ่มไปทางใดเด้เนาะ
ผัวข่อยว่ะคันแม่นไปสามก็มาหนึ่งมาสองวะ ต้องเฮียตัวหนึ่งน่ะ
<laughs> ถิ่มน้ำ ขี่หยอใจถิ่มน้ำบ่วิน
ข้านซักก็ถิ่มไว้สิ
<laughs> อย่าเมนเนี่ย
เข้มแต่ก็ทิ่มเลยนะวิน
หัวมันยุ่ยคือของป้าเลยวะทิมเดี๋ยวอยู่ไปซัง อืมใช้เอื้อยไปเลยบัดนี้วิน
ไปเลย
เอื้อยเจอน่ะเอิ้นไหม อืม
อืม
นิวพร้อม
มาปี
นิวพร้อมเอิ้นนิวพร้อม
เวลาขึ้นไปบ่ทันหมู่นั่นให้ได้กะปี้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 มือน่ะ
เออดังๆเพิ่นบ่ได้ยินน่ะ
บอกหมู่มาเพิ่นน่ะ
วิน ฝนตกมาป้าแล่นป้าได้ ไม่ได้ถ่าได้ฝนตกนี่แล่นป้าตัวไผตัวมัน อืม
ให้เลยวิ่งกันอื้อเชียว
อืมฝนตกลมมานี่ไม่ได้ถ่าได้
ลมมาพร้อมไหมย่านบ่
อืมเนาะ ไปวินใหญ่ไว้วินเพชรหัวนะ
อืมจังหวะ
<laughs> ความหวังกะ
ความหวังคือน้ำวินบ่อื่น
ความ ความหวังกะย่างชื่อกับข้อนองอนอุ้ย
สิฝากความหวังไว้อยู่บ่
อืม
แบบนี้เนาะวินเนาะ
ยันป้าย่างก้มหลังไปพุ่มจักวินสิได้เฮ็ดเวียกได้วินบ่ เฒ่าแล้วจักวินบ่
สาวผู้แลนะวินเนาะ
ปีหน้าเฮ็ดเวียกได้เนาะวินเนาะ
ผู้ชายติ
อืม
แปดเก้าปีนี่ก็เริ่มอยากจับรถจับร่างแน่คันผู้ชายนี่ทำไอ้นิ้วอยากดื้อได้ได้
เออ อืม คือนิ้วก็
เก้าปีสิบปีนี่อยากดื้อแล้วอยากจับเฮียนจับรถจับหยังเลย
ล่าง
กันผู้หญิงเนาะบัดนะ
แต่เบิ้งผูกความดื้อพี่น้องเลย
ผู้ชายบัดได้ผู้ชายบัดอยากดื้อเด้
ดื้ออย่าปีนขึ้นปืนลง
พ่อบ่นอนมานี่น้องนี่
ให้ไปนอนนะไปแม่ อืม อืมเจ็บ
ไปโลก้าเด้อ
เบิ่งจุกจุกเมื่อแล้วบ่เนาะ
ย่ามาเอานะบ่ย่าเพิ่นมาเอาบ่
อืม
อืม
แกบ่ฮู้ว่ามาหยัง
มาจากมือเด้อยู่กับนีป้าป้าเตอ
จ้า
เราว่าสิโลก้ามืออื่น
อืม
ลุงจ้อยก็ใส่เตรียมน้ำเกลือทา
ตายแล้ว มึงจอยกับหอยน้ำเกลืออยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยจักสิเอาจากไหนบ่อื่นนี่ <laughs> วินไปถ่ายหน้าเด้อวิน
วินกับเผากล้าแล้ววินนะ
ไปถ่ายหน้าแทนลุงจอยเด้อบ่อื่นเด้อผู้ชายมีผู้ชายคนเดียว
ไอเตอร์ไอเตอร์
<laughs> เออ
ไอเตอร์มันขึ้นนะ
โอ้ยว่าดิก็ไห้กับดอกเพิ่นใจโคไห้กันซะนั่นจ้ะ บ่ไห้ฟังก็ดีแต่ละมื้อนะวินโอ้ย มันแดดเลยวิน
แดดมาแล้ววินเอ้ย
แดดมาเลย
เนี่ยตลอดได้เตียง
หืม หืมยัง
อืม
ไป
แน่แน่
ลาไปลุงไปมาแล้วเบิ้ง
เว้ย
อู้ปวดบังงัวพี่น้องเอ้ยพุ่น
ดีได้งัวน่ะ
ไปแม่
เบิ่งงัวเฮาเบิ่งงัวเพิ่น
ไปหาโทรโข่งมาประกาศแม่
เพราะว่าเพิ่นขึ้นก็จะขึ้นได้เลย
มันคือมันหอนยามเพิ่นผูกอะไรยามนี่น่ะ
ฮอดแล้วนี่ก็งัวเฮาอ่ะ
อืม บ่แม่น
ทางนั้นก็ติ
โตน่ะ
อลีแล้วทางนั้นก็เฮ้ย
โอ้ยนะพี่น้องเอ้ยโทรหาลุงจันมาได้วิน โทรหาลุงจันมา มาป้าลาป้าลุงป้า ลาป้าลุงได้สบายดีป้าลุงเด้อ โดยอ่ะ เดี๋ยวพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้อะไรเฝ้าง่วยแล้วเล่นเลยฟังบางที่กับฟังนั่นพร้อมฟังนั่นจะเป็นหน้าบ่จันเพิ่นพี่น้องเพิ่นวานไว้เข่าทั้งนั้นอีกสามสี่หู จักสิไปอุดทางไหนก่อน มันมีปองลายเนาะมันมีหูลาย อืม ไปจ้ะ ลาก่อนเนาะเอาบ๊ายบายนะบ๊ายบายไปลูกนะให้ได้ได้ บ๊ายบายได้ไหมลาได้ไหม ลาลา
ที่จะห่างหวานเขากันเถอะเพื่อย่อยตาเสพไป
อันนี้นะ
จักผูกไม่ได้ของพี่
ซ้ำนั่นแหละ พอดีแล้ว
ไปไป
ไปไปไป
มอสบายดีไปลุงก่อนสบายดีไปลุงก่อน
มอ สบายดีไปลุงกันแล้วไปโอ้ยบ่เจ็บบ่ได้ดอกบัดนี้เออ
อยากยากอะไรเดี๋ยวนี้นะ คันบอกเพิ่นอยากได้นั่นบ่จักจุ๊บบ่จักเพิ่นส่งก็บ่ได้
วินจะไปได้ซัง
เอออยากออกรถน้ำมู
เมื่อยเลยมาได้จะออกรถใหม่ไปเลย
ออกส่งนี่ดีกว่าเนี่ย
วิน
หุงเนี่ย
จะไปได้ซังหัวยุ่มอยู่เป็นอาชีพเจ้าของพ่อตัวไปหนึ่งมาสาม
แบบนี้แหละ
ไปสามมาหนึ่งนั่น
อะไรหายแล้วดิ
เออ โอ้ยไปก่อนจะออกรถป้ายแดงก็ออกช่วงกางเกงในตัวก่อนวิน ไป ไปขึ้นรถนี่บ้าง
พี่นนท์นี่มาเลยนี่
ไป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  ไปไปได้ซัง พี่น้องเอ้ยไปซาลาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อไป
มาดีไปลุงสบายดี สบายดี
ขี้เกียจเออไปซะแหละเออเออเออโอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ ย
วินเลย
คนหน่อย ไปทำไงไปมาบอกเออ